พี่บัดดี้น้อยจริงๆนะคะคือ เห็นแล้ว คุณสงกรานต์บอกลาบเป็ดนะคะ เอ่อตอบกับคุณวาสนานะคะ ก็ขึ้นไม่เท่าไหร่ค่ะเอ่อของมันก็ขึ้นไม่เท่าไหร่นะคะแต่ว่า น้ำนะคะทานน้ำทานข้าวแล้วก็ต้องทานน้ำกันนะคะ ทานข้าวหรือยังคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณกับเพื่อนๆนะคะที่มีน้ำใจมากๆเลยนะคะ แม่นกก็ผ่านแล้วนะคะแต่แม่นกก็ยังเป็นห่วงยังมาเยี่ยมสุราษฎร์นะคะอยู่เกาะสมุยนะคะนะคะ ทำมาประมาณหกเดือนค่ะอ๋อเอ่อ ก็มีเพื่อนมาช่วยเหมือนกันนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ นี่วันนี้เราลุ้นมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ นะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณ ดีมากๆค่ะอืม นั่นแหละถ้าถ้าเป็นเป็นความรู้ไม่น่าจะผิดนะ อ่าก็ นะคะขอให้ทุกคนทานน้ำนะคะวันนี้ทาน ไม้มงคล ก็บอกว่าสวัสดีค่ะแม่เอ่อคุณนาลีหลายกิจพาณิชย์นะคะ นะคะขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆนะคะไม่ทราบว่าทานข้าวกันหรือยังคะหกโมงนะคะ ทุกวัน บายนะ แต่กับคุณสาเนี่ยคือคุณสาก็ ทำเต็มที่นะไลค์ก็แล้วก็ได้คะแนนแบบ แต่พยายามดูดูคลิปนะคะตอนนี้ก็ไล่ดูไล่ดูนะคะเพื่อนๆไล่คลิปแล้วก็ไปเยี่ยมขอบคุณนะคะแซงเดือนขอบคุณมากๆเลยนะ ส่องถุมแล้วนะจะนอนแล้วนะจะเรือไกลๆนอนแล้ว อ่าตั้มนะตั้มครับ สวัสดีค่ะตั้มนะคะ มันก็ยังส่ง คุณสงกรานต์บอกขอตัวก่อนนะครับได้ค่ะได้ค่ะเข้าใจโอ้ย มันก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะแต่ไปฟังอาจารย์มาเขาบอกว่า จริงๆการ เออเขายังไปคือตอนนี้มันมันมันยังหาไม่เจอคุณนาลีเนี่ยวันตรงเนี้ยวันมันก็เลยแบบว่า โอ้ค่ะส้มตำก็อร่อยนะคะส้มตำกินกันหลายๆคนนะอร่อยมากๆเลยนะคะ คุณทิพย์บอกว่าสวยข้าวสวยนะคะข้าวสวยนะคะ ข้าวหอมๆนะอร่อยนะคะถือว่าเก่งนะ อันนี้เป็น เป็นมือสมัครเล่นนะคะ ถ้ายังไม่พร้อมก็ไม่เป็นไรค่ะไม่ต้องยังไม่ต้องเข้าก็ได้ถ้าไม่พร้อมนะ ถ้ายังยังติดธุระอยู่นะคะ วันยัง ก็นะคะเชิญเข้ามาพูดคุยทักทายกันได้นะคะ ไปให้ไปเครื่องใหม่ไปซื้อไปซื้อเครื่องใหม่ให้ อันนี้เป็นฟิตเนส เออค่ะ เป็นยังไงคะคุณสาไหนเล่าให้ฟังหน่อยสิ ฟังแล้วจะขยัน ฟังแล้วจะขยันขึ้นมัน ยังไงนะ คือยังยังตอนนั้นคือทักทายเพื่อนนะคะแต่ว่าไม่ได้ทักทายแบบว่า จริงๆเพื่อนเพื่อนเยอะอยู่นะ ขยันเยอะยังไงคะ เอ่อเล่าให้วันฟังหน่อยนะคะ คุณนาลีบอกว่าบอกแม่ออนบอกว่ายินดีมากค่ะที่ได้รู้จักนะคะ หนึ่งหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีนะคะ เดี๋ยววันยังต้องทำการบ้านเยอะๆนะคะ หลงผิดมานานเลยนะคะโอ้โห ผ่านมากี่เดือนนะคะมันไม่ แม่ออนอ่ะพี่ วันก็ คุณนาลีทักทายแม่ออนนะคะสวัสดีค่ะนะคะอ่าสวัสดีคุณนาลีด้วยนะคะสวัสดีค่ะถึงผิดพลาดมาตลอดเลยเป็นอย่างนี้นี่ อ่าก็นะขอครึ่งชั่วโมงนะคะบายนะคะวันก็บายบายด้วยนะคะขอบคุณนะคะเดินทางปลอดภัยนะคะ มันก็ไม่มันก็ต้องมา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 พูดถึงความสะอาดนะคะมันก็คือทำความสะอาดนะคะก็ต้องพูดถึงความสะอาดนะเพราะไม่รู้ว่าจะเอาเรื่องการนะคะก็เอ่อ ก็นี่ก็ใกล้ใกล้เวลาแล้วนะคะเอ่อใกล้น่าจะถึงถึงทุ่มแล้วนะก็ ขอให้คุณสงกรานต์ ไม่ไม่ทราบว่ามันไม่ได้ถามนะว่าผ่านหรือยังนะคะ น่าจะใกล้ผ่านแล้วนะคะเพราะว่าเอ่อวันเหมือนกันถ้าเกิดไม่ได้เพื่อนนะคะมันก็ไม่ได้มาถึงตรงนี้นะคะตอนนี้คะแนนมันก็เพิ่มมาเรื่อยๆนะคะก็ ขอบคุณคุณสายพินสิทธิจักรมากนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่เข้าคน ถ้าเพื่อนน้อยๆนะก็คือขึ้นน้อย เอ่อตอนนี้อยู่ในช่วงทดสอบใจค่ะ <laughs> ไลฟ์สามชั่วโมง ขึ้นหกโมงถึงทุ่มกุ้งนะคะ ต้มยำกุ้งก็อร่อยนะคะใส่ นมหน่อยนึงนะคะก็อร่อยมากๆเลยนะคะ กัญญาเลียงรุ้งเจอกันค่ะเออเฮ้ยกัญญาน่าสนใจน่าสนใจ เออน่าสนใจมากๆคุณสามาจันธรรมนะคะ อ่าคุณอธิการนะคะอธิการ น่าจะเป็น ก็อาจจะ เจ้านายก็จะอาจจะเห็นนะคะว่า อืม ก็ขอให้ผ่านไวๆนะคะคุณสานะคะ ผ่านไวๆผ่านแล้ว เก่งหนุนนอกนะคะกำลังรับชมนะคะขอบคุณมากๆนะคะเก่งนะคะ เพชรรัตน์ทำงานอะไร ทำงาน ถ้ามีอะไรเตือนสักหน่อยนะก็ก็จะรู้หรอกแต่ว่าไม่ไม่มีเตือนแต่มามาคืนหลังรู้สึกเตือนอยู่นะ พอมาไอ้สามทุ่มนั่นอย่างที่บอกเนี่ยหายไปหมดเลย สามวันแรกเลยที่ขึ้นนะ วาสนาตั้งค่าหลายๆอย่างบอกว่าเยี่ยมมากนะคะใช่คุณสาได้ตั้งค่าหลายอย่างเยี่ยมมากนะคะ ใช่เก่งค่ะเก่งคุณสาเก่งนะคะ เอาไม่ถูก เออกินข้าวยังเซ็งเดือน วัดดีเพื่อนวัดดีวัดดีวัดดีเอ่อกินข้าวยังเออคงหมดไปหลายตังค์เลยนะคะนะคะ ก็ ก็วันนี้ไปไปเยี่ยมบ้านอยู่นะคะคุณฝันชัยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่เข้ามาทักทายนะคะแล้วก็มามีปฏิสัมพันธ์ที่ที่บ้านที่ช่องวันนะคะเพราะว่า คุณปณิยาพรนาแถมพลอยนะคะ สวัสดีค่ะ ไม่รู้จะพูดอะไรขึ้นมาทำพูดอะไรดีนะอะไรเงี้ยเพราะเราบางทีรับเหมาทำความสะอาดใช่ไหมคะก็ไม่รู้จะมาพูดแล้ว